สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการส่องตำรวจสระแก้ว ซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสารวัตรหนุ่มรูปงามนามทศพร สารวัตรจราจรสภ.เมืองสระแก้ว ผู้ซึ่งนำแนวทางการให้ความรู้คู่กับความบันเทิง มาใช้กับงานจราจรแม่มาดูกันสิว่ามันจะกลมกล่อมสมคำร่ำลือหรือเปล่านะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการปล่อยแถวสัมพันธ์นะครับปล่อยแถวสัมพันธ์เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนบรรยากาศเป็นยังไงนั้นนะครับคอยติดตามชมดูแล้วกันนะครับ
แม่สารวัตรหนุ่มแกพาตำรวจมาให้ชาวบ้านรู้จักแบบนี้ ช่วยลดความรู้สึกว่าตำรวจเป็นคนอื่นคนไกลได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แม่ยิ่งมาดูพี่หมวดแกแนะนำตัวอย่างนี้ โอ้โห นี่เตรียมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนกันเลยเชียวนะครับ
បាទជម្រាបសួរសួស្តីបងប្រុសបងស្រីគ្រប់គ្នា ដេកលក់ដេកហើយហើយឲ្យស្រួលបួ
แม้ยังไม่พอยังมีการให้ความรู้ด้านการจราจรไปด้วย ตอบถูกมีรางวัลอีกต่างหาก ร้ายไม่เบานะครับสารวัตรหนุ่ม ตั้งด่านก็มีใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย คนปรับก็ปรับไป สารวัตรแกก็คอยค้นหาหมายจับไปด้วย ช่วยคัดกรองคนให้กับสังคม ดีจริงๆเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยไอเดียสุดเก๋ ด่านที่ไม่จับไม่ปรับ แต่เป็นด่านที่ให้ความรู้นะครับ วันนี้ก็เตือนกันก่อนให้ความรู้เรื่องกฎหมายจราจรไปด้วย ใครทำถูกกฎแล้วก็แจกน้ำดื่มเย็นชื่นใจให้ไปดื่มกันเลยนะครับ ในช่วงเวลาที่การจราจรไม่มาก ก็ยังคอยไปให้ความรู้คู่ความบันเทิงผ่านเสียงเพลง เสียงหัวเราะ ขอบอกเลยว่าเห็นหล่อๆอย่างนี้ เต้นไม่ห่วงหน้าตาเลยนะครับ <laughs> ส่องตำรวจสระแก้ววันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ในตอนหน้าจะพาท่านผู้ชมไปส่องตำรวจท่านใด อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ <laughs>